น้องโจ๊ก น้องโจ๊กครับ
มันคันอีกแล้ว
น้องโจ๊กครับ
ป้าเมื่อกี้มันคัน
นี่นะครับ น้องโจ๊กนะครับ
ป้าป้ามันจะขึ้นรถ
บามั่นสวยๆ จากนำโชคฟาร์ม ฟาร์มวัวนำโชค อยากเห็นเจ้าของวัวไหมครับ นี่นะครับ เจ้าของวัวครับ ยิ้มครับ
เก่งน้อย
สวัสดีครับก่อน อ่ะ เกาวัวได้ไหมครับ อ่ะ ลองเกาวัวดูครับ
ไม้นางจะถือไหวไหมเนี่ย
เกาวัวนะครับ โอ้ เกาดีๆนะ
เมื่อกี้มันขึ้นรถ
นี่นะครับ เจ้าของฟาร์ม หนูมีชื่อฟาร์มหรือยังครับ ชื่ออะไรครับ
แต่ยังไม่มีคอก
ยังไม่มีคอก ตั้งชื่อฟาร์มว่าอะไรครับ
นำโชคฟาร์มฟาร์มนำโชค
อ๋อเหรอครับ
โอ้ย ไปทำไม
เอาเกามันเร็วครับ ไปเกามันเร็ว เดี๋ยวจะซื้อ เดี๋ยวจะซื้อไม้เกาให้นะ อ่า ตอนนี้ใช้นี้ไปก่อน
ใช้ไม้นี้ไปก่อน
ครับ
ไม้ที่ตัดไปแล้ว
สีแดงองตรงเนอะพี่น้อง
พี่น้องอะไร
หน้ากะงามดีครับ นะ
เจ้าของวัวมาแล้วค่ะ
เจ้าของวัวไปเกาวัวเร็ว ไปเกาดีอีกแล้ว ไปเกาอีก
เอาไปกองฝั่งนั้นดีกว่า
อืม เกาฝั่งนั้นก็ได้ ไปเกาเร็ว
เฮ้ย
อย่าไปใกล้ขาล่างลูกยับไปทางหน้า
สวยไหมครับ มันชื่ออะไรครับ
โจ๊ก
ชื่ออะไรนะครับ
โจ๊ก
ชื่อโจ๊ก นี่นะครับ วัวสวยๆ บามั่น
แต่แต่ผูกเชือกอยู่
ครับ
ตัวเล็กก็ผูกเชือกได้
เกาเกาเกา
ตัวฝั่งนี้
เกาดีๆ เกาตรงนี้แหละ
นี่
เออ เกาดีๆ
อ่ะอันนี้มันเปียกละ
ตัวใหม่
เกาดีๆ เกาดีๆ สูงร้อยสามสิบบวก มันคุ้นไหม มันเชื่องไหม
เชือก
ครับ อ่ะ คลิปนี้บ๊ายบายท่านผู้ชมกันแล้ว สวัสดีครับ